เอานิ้ว ใส่ไปในโอ่งเลย
เอามือใส่อง
ใส่ไปเลยในก้นเลยเออ เอาลองยกลองลองลองยกขาดิ เอาลง อีกข้างหนึ่ง ยังดีว่ามันวิ่งผ่านร่างได้
อืม
ผีทั้งนั้นเลยมันมากินน้ำอยู่เนี่ย
ที่สร้างเนี่ยจุดประสงค์อะคือผีให้ผีผ่านหรือให้ผีอยู่คะเนี่ย เพราะมีบ้านให้เขาทำไมอย่างเงี้ยนะ
ก็เขาว่าสร้าง เขาว่าให้มีเพทางเขาว่างี้มาก็จะได้มาพักถ้าเขาผ่านมาจะได้
ไอ้ไอ้เขาที่ ไอ้เขา
มันมีหมอสักคนหนึ่งฉันก็จำไม่ได้มานานแล้วนะ
พี่
นี่
มา
แล้วผี
รอฟังคำตอบก่อน
แล้วผีมากินอยู่จริงๆนะ
ไม่ทราบจริงหรือเปล่า
ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมพี่ไม่ดีอะ
คือยกไว้นี่ก็ไม่ได้มีการมานอนมาพักมา
ไม่เคยไม่เคยไม่
ก็ก็กลางกลางวันน่ะนอนเล่น
ไม่ใช่มานอน
อ๋อกลางวันนอน
กลางวันนอนหลัง
คนที่
เล่น
โน้น
ตายอ่ะเขาชอบมานอนเล่นตรงนี้
คือผมมาตรงเนี้ย ผมสัมผัสว่า ผีอ่ะมันกินน้ำอยู่จริงๆ แต่ทีนี้ผมอยากได้คนในพื้นที่อ่ะที่เอาเด็กรุ่นๆเนี่ย จะให้ผีมันผ่าร่างดู ว่าจริงไหม
ไปเฟิร์นนั่ง
สวัสดีครับหนูสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ไม่ดี
ครับ
ชื่อเฟิร์นเฟิร์นนั่งตรงนี้หน่อยได้ไหม
ไอ้เด็กคนนี้เลยที่เคยเห็นพี่สาวที่เสีย
หันหลังชนโอ่งเลยลูก
อ๋อเราเป็นเราเป็นอะไรกับเป็นอะไรกับครอบครัวนี่เลยเป็นเป็นเป็นหลานใช่ไหมอ่ะหนูหันหลังชนกันนี่หน่อยเร็ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าโอเค
อ่าโอเคหนู อ่าหนูเอามือจุ่มนี่โอเค
แย่ไปเลยข้างเดียวพอ
อ่ะมือ มือเดียวพอครับโอเค
อ่า
ห้ามขยับเท้าแล้วคุยกับหมอปลา ตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหม เอาเอามือออกจากน้ำเลย หายไหม หายชายังเอามือวางไว้ที่จำตัวเลย หายชายัง
ค่ะ
ที่หนูชาน่ะคือผี
โอ้
ขนาดผมไม่ได้แตะเลยนะ เอานิ้ว ใส่ไปในโอ่งเลย
เอามือใส่อง
ใส่ไปเลยในก้นเลยเออ เอาลองยกลองลองลองยกขาดิ เอาลง อีกข้างหนึ่ง ยังดีว่ามันวิ่งผ่านร่างได้
อืม
ผีทั้งนั้นเลยมันมากินน้ำอยู่เนี่ย มันเป็นแบบนี้พี่ก่อนนั้นเนี้ยที่มันยังไม่เจอเนื่องจากว่ามันยังไม่มีปริมาณเยอะมากพอ แต่หลังจากที่พี่สาวเสียตรงบริเวณตรงเนี้ยที่พี่บอกอ่ะพี่จำผมไว้นะเวลาเราตายเนี่ยทุกคนเวลาตายเนี่ย สัมภเวสีเปรตชั้นต่ำอ่ะมันกินอะไรไม่ได้มันก็จะมากินร่างของ คนตาย หรือคนที่กำลังใกล้ตายหลังจากกินแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะไปหรือไม่ไปทีนี้เขาเลือกที่จะไม่ไปพอเลือกที่จะไม่ไปปั๊บพวกพี่ก็เจอเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นไง
อืม
อ่ะนี่คือเจ้าของบ้านสงสัยว่าทำไมมันถึงเกิดหลังจากพี่สาวตาย มันเป็นแบบนี้พี่ พี่สาวนอนตายผีมากินร่างหลังจากนั้นเขาไม่ยอมกลับ
อ่า